ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลงภาคสนามสักหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีมีโอกาสกลับมาที่ จุดที่ติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์เอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์ ที่ได้ทำการติดตั้งเอาไว้นะครับ มีทั้งแผ่นเก่าแผ่นใหม่นะครับ พอที่จะ จัดหาพอที่จะรวบรวมมาได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเก่ารู้สึกว่า ฝุ่นจะ ฝุ่นจะเพียบเลยนะครับ ฝุ่นเยอะมาก นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด หน้าแล้งนะหน้าแล้ง ฝุ่นเพียบนะครับ หนาเลยนะครับ อ่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ โดยปกติแล้วถ้าผมล้างผมก็จะล้างในช่วงเช้านะครับ เพราะว่า มันอย่างน้อยมันอากาศมันชื้นนะครับ จะทำให้คราบพวกนี้มันหลุดมันหลุดออกได้ง่ายนะครับ อันนี้อยู่ เป็นบ้านสวนนะครับ อยู่ ที่ทุ่งนาเลยนะครับ อยู่ที่ทุ่งนาเลย นะ มีทั้งแผ่นอะมอร์ฟัสนะครับ พวกนี้ นะแล้วก็จะพวกนี้จะเป็นแผ่น อ่า monocrystalline นะครับ monocrystalline ที่ อ่า พวกนี้ จะดีตรงที่แดดแรงๆนะครับ แดดแรงๆ ถ้าช่วงเช้าเราอาจจะต้องอาศัยไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับที่เป็นแผ่น เรียกว่าแผ่นอะมอร์ฟัสนะครับ ที่นิยมติดกันในภาคใต้ นะครับ นิยมติดกันในภาคใต้ ก็ตัวนี้แสงน้อยๆช่วงเช้าเขาก็ผลิตไฟได้แล้ว นะครับ นี่เป็น มะนาวแห้งแล้งมากนะครับ ที่ผมอยู่แห้งแล้งมาก อันนี้ สภาพ แผ่นนะครับ ก็จะเป็นจุดรวมนะครับ จุดรวมที่จะส่ง ไฟออกไปนะครับ ตามสายเมนพวกนี้ นะครับ เพื่อที่จะรวมแต่ละชุดเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้สเปคของแผงนะครับเผื่อท่านไหนอยากจะรู้ ไม่ไม่ใช่ระบบใหญ่อะไรมากมายนะครับ ใช้แผ่นประมาณนี้ นะครับของชัตเทิล อ่า ซันโซล่า แผ่นร้อย แผ่นร้อยยี่สิบวัตต์นะครับตัวนี้ แผ่นร้อยยี่สิบวัตต์ อ่า นี้ก็จะเป็นไดโอด ไดโอดบิดที่เอามาต่อกันย้อนนะครับ ตัวนี้ต่อกันย้อน อ่า อันนี้จะเป็นกล่องรวม นะครับ อันนี้ต่อทิ้งไว้นานแล้วอ่า ทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอีกแผ่นหนึ่ง อ่ะเพราะว่ามีสองแผ่นนะครับ ไม่รู้ชัดไหมอ่ะกล้องอาจจะโฟกัสยากนิดนึง ฟับมาแผ่นหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เหมือนกันนะครับ ซันโซล่า เป็น monocrystalline นะครับ ที่เขาบอกว่าอายุการใช้งานน่าจะนานกว่า อ่า polycrystalline ที่ใช้คำว่านานกว่าก็เนื่องจากว่า ต้องรอดูอายุการใช้งานของเขานะครับ ว่าจะได้นานแค่ไหน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนสาย สายนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้ อ่า สำหรับท่านไหนนะครับที่เป็นห่วงเรื่องสายนะครับ อ่าผมใช้วิธีการบ้านๆนะ อันนี้จะเป็นท่อนะครับ ท่อที่เขาใช้ อ่ารวบสายรวมสายนะ ตามตามรถยนต์เดินเดินท่อเดินท่อสายไฟตามรถยนต์นะครับ เอามาหุ้มอีกรอบหนึ่งอ่า อ่า นะครับข้างในก็จะเป็น เจ้าตัว อ่าสายไม่รู้มันโฟกัสไหม ฟับ อ่า มันโฟกัสแต่ต้นไม้ อันนี้ก็คือจะเป็นสายนะครับแล้วก็จะมี ลวดสลิงอ่า ยึดห้อย แล้วก็ เข้าสู่ตัว ตัวบ้านนะครับเข้าสู่ตัวบ้าน นะ ในเพื่อที่จะเอาไปจ่ายให้กับ ระบบ control ชาร์จที่อยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของ อ่าอันนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้แนะนำเลยว่า ถ้าใคร ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ใหม่ๆนะครับ ท่าน ยังไม่ได้ผ่านหน้าฝนปีนี้ นะครับอันนี้ผมผ่านมาหลายฝนแล้ว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น แท่งกาวนะครับอันนี้เป็นแท่งกาว นะที่ผมได้ตอกลงไปแล้วน่าจะเมตรแปดสิบตัวนี้ ตอกหน้าฝนนะครับ น่าจะโอเคอันนี้การ วิ่งมาชนนะครับ อ่าเป็นแท่งกาวนะครับของผมใช้เมตรแปดสิบอันนี้ มาจาก นี่เลยนะโอ้ ดู ภาคสนามจริงๆวันนี้อยู่กับดินกับหญ้านะครับ อ่า ครับ จะไปต่อเข้าที่ไหนอ่ะตามไปดูนะครับเส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับ นี่ วับ เราจะตามไปดู อ่า นี่นี่เส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเส้นนี้นะเดี๋ยวผมจับไว้ เส้นนี้นะครับ ไม่รู้โฟกัสหรือยัง อ่า ตรงนี้นะครับ นี่ยึดเข้ากับโครงเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้ จะไปไหนต่อนะครับ ครับไล่มาไล่มาเลย โอ้ ลำบากหน่อย ฟับฟับฟับนี่ เนี่ยก็จะมาเชื่อมต่อกัน นะครับ จะเป็นโครงของทุกโครงเลยนะครับ เชื่อมต่อกันมาทั้งหมดเลย นะครับ เส้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ในส่วนของเจ้าตัวอันนี้เป็น ไฟที่จ่ายมานะครับ ไฟที่จ่ายมาอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายกาวนะครับ ซึ่งสายกาวเขาก็จะ มาต่อนี่ นี่ ต่ออย่างนี้กันทุกโครงเลยนะครับ นี่ผมจะไล่ไปให้ดู อ่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของแผ่นที่ เสียหายแตกร้าวนะครับ อ่าเสียหายแตกร้าวพวกนี้ นะเป็นร่องรอยของความเสียหายนะครับ เนี่ยแผ่นนี้ แผ่นนี้ไม่มีไฟแล้วนะครับ อ่าไม่มีไฟแล้วแต่ถ้ามีไฟนี่จะจับอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะจับอย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะว่า แรงดันของแผ่นนี้นะ อ่าถ้ามาใหม่ๆเลยนะครับ โฟกัสหรือยัง อ่าเป็นแผ่นสี่สิบวัตต์นะครับแรงดัน อยู่ที่หกสิบห้าโวลต์เลยนะครับถ้ามาใหม่ๆพวกนี้ เพราะนั้นอันตรายนะครับแต่อันนี้มันเป็นแผ่นที่มันแตกร้าวแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดู โฟกัสหรือยัง นี่นี่แผ่นมันร้าวแผ่นมันร้าวลักษณะอย่างนี้เลย นะครับแผ่นนี้ใช้ของของผมไม่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าถอดออกไปมันก็ ยังไม่มีที่ที่จะไปติดตั้งนะครับ นะ ผมก็เลยติดตั้งไว้ อย่างนี้ก่อนเผื่อผมมีแผงมาใหม่นะครับผมก็จะถอดแผงนี้ออก นะถอดแผงนี้ออกแล้วก็เอาแผ่นใหม่ใส่เข้าไปเหมือนกับอ่า ชุดนี้ เหมือนกับชุดนี้นะครับ อ่าเหมือนกับชุดพวกนี้ อ่าเหมือนกับชุดพวกนี้ ก็คือโครงโครงเขายังใช้ได้นะครับ แต่ว่าแผ่นเขาหมดสภาพแล้วตัวนี้ประมาณสิบปีนะครับ แบบอมอร์ฟัสอ่า ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะครับ อ่าพอผ่านไปประมาณสักสิบปีเห็นผลเลย นะแรงดันตกนะครับ อ่าแผ่นพวกนี้ยังใช้งานได้แล้วก็มี แผ่นที่ผมซ่อมนะครับ พวกนี้ขั้วมันขาด อ่ะนี่ตรงนี้ที่ซ่อม นะอันนี้ก็ต่อ มาใช้งานแต่ แต่รู้สึกว่าแผ่นมันร้าวอีกแล้ว นะครับนะตามอายุไขนะครับน่าจะเป็นตามอายุไขของเขา นะครับใช้งานไม่ได้อีกแล้วนะครับนะก็ต้อง ยอมสละไป นะถ้าแผ่นไหนยังใช้งานได้อยู่ก็โอเค นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ๋อ ร้อนด้วยวันนี้อากาศ นี่เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ อ่ะกำลังออกดอกอยู่เลยนะครับ มีขนุนด้วย อ่า เป็นบ้านสวนนะครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ อ่า ใกล้สุกยัง ยังนะครับ โอเคครับ เอาไปดูรอบๆอันนั้นคือ จุดที่แผ่นโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ อ่า แล้วก็จะ อันนี้ก็คือ สายที่เขารวมมานะครับ สายที่เขารวมมาจากชุดนู้นนะครับ ครับ เอามาเข้าที่ชายคาบ้านอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ ไอ้เจ้าตัว อ่า แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ เขา จะปล่อยแก๊สออกมาตรงนี้นะ ยิงออก ยิงออกจาก ตัวบ้านนะครับเพราะว่าจะมีฝ้าอยู่ตรงนู้นนะ อันนี้ก็เป็นระบบ โซลาร์เซลล์นะครับสายไฟแล้วก็เขียวๆก็จะเป็น ระบบ ground นะครับ นะที่จะมาต่อร่วมกับ ground ข้างนอกนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ก็จะมา ร่วมกันในชุด สายยุ่งๆพวกนี้ เออ นะครับแล้วก็จะมี กาว แท่งอยู่ตรงนี้ นะครับที่ถอดออกให้ดูฟ้าบ จะเป็นแท่งกาวนะครับ อาจจะมี วัตถุอะไรไปครอบคลุมมันนะครับ ก็ประมาณนี้ปึ๊บ ปิดไว้ นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ก็ ประมาณนี้นะครับมีทั้ง เจ้าแผ่นเก่าแผ่นใหม่ ผสมกัน ขึ้นอยู่กับงบนะครับถ้ามีงบก็ เดี๋ยวจัดมาเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอได้ใช้นะพอได้ใช้ เพราะว่า เนื่องจากแผ่นเขาเก่าแล้วนะครับมันมันก็ กำลังไฟที่ได้มันก็น้อยลงนะครับน้อยลงมาก นะถ้ามีตังก็จะ สะสมมานะครับมาติดตั้งใส่ เจ้าฐานเจ้าแท่นชุดเดิมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ SEMI LAB ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม